แฟนละครชอบบทแบบไหนก็เล่นได้ เปิด 5 นางร้ายน้องใหม่ช่อง7 เตรียมปั้นขึ้นเสียบแทนรุ่นพี่ 1. กชกรส่งแสมเติม ชื่อเล่นกุ๊กกิ๊ก เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยในสังกัดช่อง 7 มีชื่อเสียงมาจากบทบาทของเจ้าหญิงแตงอ่อนในละครพื้นบ้านจักรจักรวงศ์วงศ์เรื่องเจ้าหญิงแตงอ่อนมีความสามารถพิเศษอาทิ รำไทย ตีกลองสะบัดชัย 2. รัตดาภา มันตะลัมพะ ชื่อเล่นพลอย เป็นนักแสดงหญิง ผู้ประกาศรายการโทรทัศน์ นักกีฬาลีลาชาวไทย และเป็นรองอันดับหนึ่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2010 ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 และละครเรื่องแรกเมื่อปี 2555 คือเรื่องเกมกำมะลอ 3. ริทยาวัฒน์ วัชรโรจน์สิริ ชื่อเล่นคณะ เป็นนักแสดงสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 เป็นที่รู้จักกันในบทบาทนิชรันจากละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรัก เมื่อไม่นานเขาได้มีการชักชวนจากคุณเป๊ปซี่ พงษ์พัฒน์ วัชรวีระพงษ์ซึ่งเป็นรุ่นน้องที่เข้าวงการบันเทิง 4. อานิสา นูราฮาชื่อเล่นสา เป็นนางแบบนักแสดงหญิง ลูกครึ่งไทยอินโดนีเซีย และผู้ประกาศรายการโทรทัศน์ เข้าสู่วงการบันเทิง จากการเข้าประกวด และได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2010 ผลงานการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรก กู้ภัยหัวใจแหวว 5. ขวัญกวินเกิดลาภผล ชื่อเล่นเกี่ยวก้อย เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการประกวดเวทีมิสทีนไทยแลนด์ 2011 ภายหลังเธอเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 เธอได้รับโอกาสร่วมแสดงละครเรื่องแรก หอบรักมาห่มป่า